สวัสดีค่ะเพื่อนๆพอดีมี เนื้อหมู มาเลยทำเป็นเนื้อแดดเดียวมาเด้อมาเด้อนักร้องนักร้องที่ห้องน้องมนตรีมาเด้อมาเด้อ มืออยากมีสักห้ามือจังเลยมือหนึ่งทอดมือหนึ่ง วันนี้วิวีทำหมูแดดเดียวนะคะ ทำหมูแดดเดียวมานะคะนักร้องนักร้องมาเด้อเพื่อนๆดูสิผักดองก็ไปเก็บมาแล้วเห็ดสมผักเป็นแต่แซ่บ กำลังเปรี้ยวๆพอดี ทำเมื่อคืนนี้ก็วันนี้ก็ทานได้นะคะ หมูแดดเดียว มา ไป กับวิวีไหมทำหมูแดดเดียวกระเทียมพริกไทยนะคะวิธีทำหมูแดดเดียวเนี่ย หมูทอดแดดเดียวเนาะ ปกติก็ชอบปลาค่ะแต่ บางทีเรา โปรตีนเราก็อยาก นะคะให้เหลืองๆหมัก ซีอิ๊วขาวน้ำปลาแล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยนะคะ เสียงมันเป็นขาดขาดหายหายนะน้องมนตรีนักร้องแล้วก็ฟังอยู่นะคะ ฟังอยู่มือหนึ่งก็ทำกับข้าวไปด้วยนะคะ มาเด้อมาเด้อนักร้องเอ้ยหิวข้าวมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อจวดจาดนะมา วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวมาหมูแดดเดียวมันต้องคู่กับข้าวเหนียวใช่ไหม ดูกระเทียมนี้ก็โรยได้นะคะกระเทียม โรยงานะคะหมูแดดเดียวของวิวี กระเทียมก็ต้องโรยด้วยนะกระเทียม น่าทานไหมหมูแดดเดียว อันนั้นผัดวุ้นเส้นยำยังเหลืออยู่นะคะ มาเลยมาเลย มาเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านปะโอนกรุบกรุบ วันนี้น้ำจิ้มนะคะดูสิ น้ำจิ้ม ของวิวิจิ้มอย่างเงี้ยน้ำจิ้มจิ้มกับหมูแดดเดียววันนี้ทำหมูแดดเดียว โรยด้วยงาน่าทานไหมคะ หมูแดดเดียวก็จะมีพริกกระเทียมพริกไทยกระเทียม นะคะ ผักดองก็ยังมีหมดแล้ววิวีชอบ สมผักแหม มาเด้อมาเด้อนักลองเออ หมูแดดเดียว โรยด้วยงากระเทียมพริกไทยนะคะทอดเสร็จแล้วร้อนๆมาเลย ข้าวถ้าใครเนาะถ้าบ้านเรากับข้าวเหนียวอันนี้ บางทีก็ได้ทานข้าวเหนียวบางทีก็มีข้าวสวย เมนูนี้แหมสมพักแหมเป็นแต่แซ่บหอมหอมหอมกระเทียมป่านะคะโอ้ยเสียงดนตรีแหม มานามาเด้อนักร้องนัก เมนูนี้ชอบไหมคะมามาไหม มาไหมหอมหายอดใจไม่ได้แล้วอดไม่ได้แล้วค่ะ มานะคะมานะคะ